สวัสดีครับทุกคน ผมพี่โตขอต้อนรับสู่เกม Bleach Heat The Soul ภาคที่ หก ใน part ที่ หก นะครับ เอาล่ะมาต่อกับเนื้อเรื่องเสริมให้หมดเลยนะครับ ตอนเดียวจบ มา อันนี้ก็เป็น The Movie ที่หนึ่งนะครับ ตอนเจอกับเฟนนานะครับ ตัวละครหญิงที่ผมชอบอีกตัวหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็นนางเอกด้วยซ้ำไป
突如
เอาจริงในบรรดา
奔走する。
Bleach The Movie อันไหนดีสุดผมให้เอ่อ
そこに。
The Movie ที่หนึ่งดีสุด ดีหมดเลยเพลงจบก็ดี ผมไม่รู้หรือเปล่าว่าเฟนนาเนี่ยจะเป็นหญิงรักแรกของอิจิโกะ
やめろ！
คือผมรู้สึกได้เลยว่า เออตอนจบอิจิโกะเหมือนแบบว่าเลิกมีใจให้เฟนนาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
うっせえな、バーカ。
พูดบ้าเนอะตาบ้า
だとってめえ。
ว่าไงนะ อือหือ
Can you survive?
โอ้โห ได้เป็นเฟนนาด้วย
Ready? Fight!
เสียดายที่เธอเป็นแค่ตัวละครใน The Movie ผมชอบเธอมากนะเนี่ย ดูดิ ฟันนี่ก็เอฟเฟกต์สวยมาก เนี่ย ดูดิ โอ้โห ตัวอื่นไม่มีนะ โทชิโร่อามีหนึ่งตัว นี่ นี่ เจ้าเจ้าฮ่า นี่ไง อืม เตะเขาให้ เออ อ่าอันนี้เป็นตอนเจอครั้งแรกนะครับ อืม อีอืม ฮึบฮึบโอ๊ยไม่ได้ ได้เลย
させないよ。これで終わりよ。
รับดิไปซะ ว้าว นี่ฝึกกาเต้นโชว์เลยเหรอ นี่เนี่ย บังอาจนักนะตาบ้าอืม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 เอาไปเลย
弥勒
อืม เรียบร้อยแรงฟรี ไม่เป็นไรครับ
おーしやった
อ่าทำได้แล้ว เจ๋งเจ๋งแป้งชะมัดเลย
くそ、
เดี๋ยวฟี่
お前一体何者なんだ。
นี่เธอเป็นใครกัน เธอเป็นยมทูตเหรอ
死神なのか。
อ่า อันนี้ด่านที่อะไหรนะ ห้าสิบเจ็ดนะ โอเค ห้าสิบแปด อันนี้เป็น The Movie ตัวที่สอง เป็นตอนที่โทชิโร่เป็นตัวพระเอก ใช่ ผมชอบมากเหมือนกัน เป็น The Movie เป็น The Movie เป็น The Movie แรกที่ผมดู
手にするもの、
ใช่
それを守 護 す
The Movie The Movie ต่อไปคือ The Movie ที่หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็สี่
押印を奪った。
สี่ผมผมดูทันในตอนมันออกใหม่ๆนะ
押印が享楽し。
มันเป็นกล่อง ดี วี ดี แบบว่าที่มันแบบ ถ้าเราซื้อมาเราจะได้ดาบด้วยเออดาบดาบอิจิโกะอ่ะ ผมทันตอนนั้นนะโอ้ตั้งห้าร้อยบาทอ่ะ
始めるか。
จงดูซะ
くさか
คุณฟกะ
一人で苦しんでんじゃねえよ、東四郎。
ให้ฉันช่วยเถอะ โทชิโร่
どけ、黒崎。
ถอยไปนั่งคุรุสกิ
一人で何もかんも背負おうとすんじゃねえ。
นี่นายจะแบกรับคนเดียวหรือไงอ่ะ
てめえの苦しみも
แบ่งคนอื่นด้วย
その覚悟もてめえの仲間に受け止めさせろよ。
ทำไมต้องแบ่งคนเดียวด้วย อืม
どうしろ
โทชิโร่
構えろ黒崎。来るぞ。
มันมาแล้ว อืม
Can you survive?
แม็กเหรอ
Ready?
โอ้แม็กคู่เว้ย
Fight!
消え失せろ。てめえは消えろ。
มาเลย คุสกะ
蒼天に立せ。
เฮลรินมารุ อืม
ついてこれねえか。
โอ้ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ จงสถิตเดือฟ้าเฮลมันเฮลรินมารุ โคตรดีเลย โอ้ เฮ้ยจ้ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตีเป็นคลื่นโคตรโหด จะไม่ได้โหดขนาดนี้ เหมือนว่าเขาสองคนนี้มีท่าภาษาเนี่ยนะเออท่าภาษาแบบโอ้โหล็อกอีกฝ่ายคู่ก็เท่เลย
蒼天にさせ。
จงสถิตเดือฟ้าเฮลมัน
これはどうかな。
เฮ้ย อ๋อบังใครไม่ได้ตอนนี้ถ้าเป็นสองคนมันบังใครไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้อจ้าเฮ้อ จงสถิตเดือฟ้าเฮลมัน จงสถิตเดือฟ้าเฮลมันเฮลริมารุ อืมแรงเอส เออ
行けよ
ไปสิ
東四郎。
โทชิโร่ อืมฝึกตัดสิน
終わりにしよう。
มาจบเรื่องกันเถอะ นายนี่มัน อัจฉริยะจังนะ
草
คุสกะ พวกเราจะเป็นเพื่อนกัน
ずっと
ตลอดไปนะ
だ。
คือทำไมถึงตีกันสองคนนี้เพราะอะไรคือ ในตามหลักการของยมทูตนะครับการที่เป็นยมทูตเนี่ย ต่อให้คุณมีดาบฟ้าวิญญาณคนละเล่มนะครับแต่ว่าถ้าชื่อเหมือนกัน ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายนะครับอีกคนหนึ่งต้องอยู่เพื่อเป็นเจ้าของดาบเพียงหนึ่งเดียว มันโหดร้ายมากนะกฎของยมทูตเนี่ยเออ มาอันนี้เป็นมุมที่สามนะครับ ตอนลูเคียเขาโดนเอ่อล้างสมองแล้วก็โดนครอบงำด้วย
謎の爆。
เขาโดนอะไรนะเออเพื่อนในความทรงจำเขานะครับอืม
それとと。
เพื่อนในอดีตของเขามาล้างความทรงจำ แต่เพื่อนว่าเขาเขาตายไปแล้วนะ จำได้อยู่ เป็นตอนหนึ่งที่เห็นออร่าลูเคียเป็นนางเอกมาก
渡さない。
อืมอภัยให้ไม่ได้
お姉ちゃん。
พี่ครับ
絶対に渡さない。
ไม่มีทางอภัยให้เด็ดขาด
なんだこいつ。
อะไรก็ได้
私たちとルキアは
หาได้โลเคียไปไม่ได้
一緒になる。
แล้วก็อยู่ด้วยกันไปเลย
そしたらルキ。
アもいなくなる。いいの？わかっ
เข้าใจแล้วครับ
僕らはずっと一緒だ。
จะทำตามครับ อืม รวมร่างกับลูเคียนะครับ
ルーキア。
ลูเคีย
ルキア。
ลูเคีย
ルキア。
ลูเคีย น่าเป็นหนึ่งเดียวกัน อ้า ลูเคีย พวกเรา พวกเราต้องกำจัดเจ้าพวกยมทูต อืม
Can you survive?
โอ้ลูเคียโคตรเท่ดีไฟเคียว ผมชอบมากนะ
Fight!
แต่เคียวโคตรโหด ฟันทีแบบ อื้อหือ เออ เออโอ้มีเดี๋ยวไม่กี่เรื่องไม่กี่เรื่องเดี๋ยวเรื่องอยู่โน่ อ้อ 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 โอ้ จึ๊บจึ๊บโอ้โหสามหลอด คุณพระช่วย นั่นก็นี่นี่นี่ <laughs> งั้นก็อะ เฮ้อเจอเฮ้อ เจิบเจิบเจิบท่าเดียวเคี้ยวเพลินเนี่ยแหละ เดี๋ยวดิท่าเดียวหมดไปแล้วหนึ่งหลอด <laughs> จืดจืดจืด เอานะลูเคีย
見せてやれるのは一瞬だ。
ไม่ใช่สิ จะกด ใส่ไม่ได้เหรอ ใส่ไม่ได้เหรอ จริงดิใส่ไม่ได้หน้ากากไม่ได้โอเคโอ้โถเอ้ยใส่หน้ากากไม่ได้บ้าจริงไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้อเจ้อ เฮ้อเจ้อเฮ้อ อีเสือ โอ้ดีมันไม่ค่อยเก่งมากนะอืมโอ้ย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 โอเคไม่น่าพูดเลยเออ
見せてやれるのは一瞬だ。
เอาละเขาได้รู้จริงละเจ้อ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  เจ้อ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  เอาดิรัวรัวรัวมั่งดิรัวมั่งดิเอาดิรัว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  อืมแรงเอ
行くぜルキア。今度は俺の力をおめえに分けてやる。
เอานะลูเคีย ฉันจะพาเธอกลับมาเอง
目を覚ませルキア。
ตาสองสักทีสิลูเคีย อืม The Movie นี้โชว์ความเป็นนางเอก ของลูเคียมากกับอิจิโกะ โอเคบทสุดท้ายแล้วครับอันนี้ เป็นเรื่องระหว่างฟินฟี่นะครับพ่อกับลูกสู้กัน ประมาณนี้
ソウルソサエ
โอเคข้ามไปเลย แล้วเหมือนว่าพ่ออิชิดะก็เป็นเออฟินซี่แต่เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบในเกมนี้นะ คือท่าก็เท่นะแต่อ่ามันไม่แรง
本当にこんなやり方で僕に霊力が戻るのか。
ถ้าเขายิงโลเนี่ยมันไม่แรง แล้วมันแบบว่าไม่ค่อยทำ damage ด้วย
信用できない。
難しいね。こんなところで延々とあんたの矢をかわし続ける。そんなことで本当に僕はクインシーの力を取り戻せるのか。
อ่า
無論だ。
พ่อจะบอกลูกเอาไว้นะ
お前が死にさえしなければ。
ตอนที่พ่อจะไปฟินฟี่เนี่ย สมัยก่อนพ่อเคยล่าปีศาจมาก่อน
Can you survive?
<laughs> โคตรเหมือนดันเต้แต่แค่ถ่ายไป
Ready?
ฮึบเชื่อเฮ้อท่าเดียวกันเลยดูดิ ท่าเท่นะแต่ดู damage ดิดู damage เออเออเออ เออเฮ้อเฮ้อ จิ้วจิ้วจิ้ว เออดูดิ damage ยิงไม่เข้าอ่ะดูดิ มันเบามากอ่ะ
ほう。
โอ้
ほう。
ถ้าเหมือนชิดะแต่มันเบากว่าเดิมถ้ามันเบากว่า
甘い。
เอาไป เฮ้อเฮ้อโซเล่
甘い。
เฮ้ย อืม นี่ต่อนะหาใช้อีบูดี้ไอบูดี้เนี่ยตายไปแล้ว
やれやれ。甘い。
เฮ้อ อืม
やれやれ。
ยาเรยาเร
私には興味が。
อ้าวโดน นั่นก็
さて。
นัดเล็กๆเอออืมบอกแล้วไงพ่อต่อให้
私には興味がない。
หาพ่อฟักอีโบนี่ไอวอรี่มาตายแล้วลูก
私には興味が。
หรือไม่แต่บดีเบเลียน
さて。
ไป เออ ลังเอส อืม เอออืม
精神と肉体を極限まで削り、その状態で心臓の洞房結節右じゅうきゅうミリメートルに霊球の一撃を受ける。それがクインシーレッドシティールで失った霊力を取り戻す唯一の方法だ。
เออไม่ไหวเลยลูกชายฉัน อ่า เรียบร้อยครับ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้ยเหลืออีกด่านหนึ่งเหรอด่านอะไรอ่ะ ด่านไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไม่เจอ ไม่ใช่ด่านนี้เหรอ เออ ห้าสิบหกสิบเอ็ด โอ้ยนี่ด่านซ้ำโอเค ลุยต่อ แหมขออภัยจริงครับไม่นึกว่าเออมีด่านนี้ด้วย <laughs> โอเคแต่นี่มันเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะไปสู่ตัดสินนะครับไม่เป็นไร เหมือนว่าโทชิโร่นะครับถูกเอ่อ
緊急特例です。
กล่าวหานะครับว่าเขามีส่วนร่วมในการ
精霊邸にお戻りください。
ทำร้ายหัวหน้าหน่วยนะครับ เพราะว่าดาบดาบที่เขาแบบว่าถูกทำร้ายคือนะดาบที่แบบมีความสามารถคือน้ำแข็งเหมือนกันนะ เออ เฮ้อโอ้โดนได้ไงวะ เออเสย เฮ้อเฮ้อ โอ้โอ้โอ้ชาอาชา เฮลริมารุ เฮ้ยเฮ้อเจ้า ขอเด้อว้านานี่ เฮ้ยเจ้าเฮ้อ
こっからが本番だ。
มา ฮึบจ่อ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 ฮึบอ๋อ เอ้ยอย่าเพิ่งจับสิหยุดจับ อ่ะไม่ไหวแล้วนะ ฮึบเฮ้อเจ้อ นี่เนี่ยอ่ะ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  เราสามารถได้แล้วก็ นี่นี่นี่อืม
てめえは消えろ。
นั่นตะโถ
面を上げろ。
เอาไปนี่อ้าไม่โดน นี่นะนี่นะนี่นะ มานี่ อืมแรงบีไม่เป็นไรครับแต่จบได้ ไว้น่ะ
おやめください。謀反とみなされますよ。
กรุณากลับไปเถอะครับอืม เรียบร้อยครับจบเกมแล้วครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับโอ้ย ในที่สุด ก็ครบสักที อ่ะโอเคก็สำหรับเกม Bleach Heat The Soul ภาคที่หกก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสวัสดีครับผม